ค่าวซอเรื่องธัมม์เจ้าสมภมิต บทที่ 1 ปะทากรสารจากไข่นิตานโวหารบาดกว้างบ่ใจแข้งจ๋าละหูอวดอ้างเป็นกำพังย่อเย้ยตามออกในธรรมนิยายสืบไว้ออกคาอุบแก้วโปธามีเมืองหนึ่งนั่นจื่อเมืองจำปามหานครเมื่อปางก่อนอันสปะเข้าของบ่อึบอยากันไหลมาหอมเติกเต้ามีองค์ข้าสัตว์ตนหนึ่งนางเก้าแตนป่อเจ้ากินเมืองเป็นใหญ่ยศนั่งแต้นคำเหลืองมีเตวีเฮืองห่วมนอนซ่อนผ้า วันนะลังสีเหมือนคำสาวห้าอันลอมลอมาไว้ใจ ปากจะหอมเปียงลดดอกไม้อันอยู่ตีไกลองค์คำขาสัตว์นอเนื้อเจ้านาบุญนำสมภามิธรรมจื่อนามว่าอัน ส่วนว่าเมียแฝงเตี้ยมแยงซ่อนฟันชื่อเกสินีนาดน้องอยู่สุขเสถียรในห้องเตต้องได้หลายขวบเข้าเดือนวันปอใดลูกน้อยอ่อนอ้อยใจวันเกิดในคันกับพระแม่เจ้า หูบห้างสีสันกุมารหนอเน่าก็หมดปอดีใจจ้า เหมือนอินตาลงมาจากฟ้าใส่สว่างนาเล่างามส่วนเสนาเก้าพามเท่าจะทำ ใส่จื่อน้ำกุมารลูกอายว่าใจเซนผูกเวียนโดยไฟเป็นน้ำดีมากนักส่วนปูดนัตตาเจ้าซอยคำปั๊บเกิดจากเจ้าเมียแปงกุมารน้องนั่นรูปร่างสวยแสงปูนพอก้อยแย้งกุมารลูกลาบ่ฮือย่ำหินฝุ่นดินเหนือหญ้าสองลาจาเต่าหักมีจื่อนามว่าใจยาตัดพามหมอแก่เท่าพามตวยอยู่เมืองหนึ่งนั่นเมื่อนานหลวงหลายคาถาจริงใจใจสอยไฟเฝ้า ส่วนองค์ข้าสัตว์อยู่กับลูกเต้าสองกุมารองค์ปีน้องกับตังเมียแปงเตรียมแฝงห่วมซ่อนอยู่ผาสาทห้องมนเตียนไอเตวัตตัดยังเกิดพิษเถียงคิดลู่จึงเมียงเศรษฐาปีเจ้า อาสมภามิตรนาหากเป็นน้องเจ้าเกิดห่วมผู้ทอนสอนสิทธิ์เป็นน้องข้าสัตว์เจ้าสมภมิตรปางเมื่ออันยังมีอาสมภมิตรน้องจ้างทำดีหลีหันปีไอมีมนถีข้าคอยได้เป็นข้าสัตว์บุญนักบ่น้อยจำปานกรมังเต้า มันคิดในใจใครได้เป็นเก้าเฮือเหมือนปีเจ้าบุญเฮืองหลวดบังเกิดให้มโนใจเสื่อนไข่ขึ้นนังเมืองแตนตัวปีเจ้าจึงคิดในใจพระไทยออกเข้าซ้อหาโยธาบ่น้อยเอาทรัพย์สิ่งของตั้งปันตั้งร้อยไปหาพวกเจ้าจุ่มเดียวเอาใส่สินสุกเงินคำไหลเกลียวฮือเป็นตั้งเดียวกับมันจูบาน ไอ้ขุนมีนายเอาเงินออกจ้างใส่สินบนวางแก่เก้าว่าขอฮือเป็นตั้งเฮาต่ำเต้าไปผาปีเจ้ายังเมืองจุมใจใหญ่น้อยหันแต่คำเหลืองมีใจคุณเครื่องบ่กลัวบ่ยาน หมู่บ้านเมืองลายเขาได้นำจ้างเป็นปาลิวานมากนักล้วนบังเกิดเป็นพวกเตวทัตบ่หลอเศษใดสักคน เสนาลูกน้องบ่อับบ่จนเขาได้ลิปนลู่ไหลเป็นฟ้า วันผูกเป็นจริงเฮาจักหีบค่ายังองค์พญาปีเต้าหมู่เสนามวลจนกันซนเศร้าก็ไหลหลังเข้ามาจูว่าวันผูกเจ้าเฮาเกิดประตู พ่องเข้าไปดูปีกูยามอันกูจักพาหารชีวิตฮือสั้นยังพระองค์เฮาปีไทย สู่ตั้งหลายอย่าได้ละไว้ฮือเอาผำอันทันทีอย่าฮือพาดพังออกใดละหนีคนใดมีดีฮือไปก่อนหน้า เสนาตั้งหลายหยัดย้ายเป็นฟ้าก็ไหลเข้ามาจูคายจากยุทธกรรมและกาตำให้แก่ปีอายยังเมือง ส่วนสมภมิตรเจ้าแต้นคำเหลืองก็อยู่ยังเมืองจำปาแหล่งลาบ่ฮู้วิสัยเปื้อนจักพ้องค่าบ่ฮู้วิสาน้องจัน ลักไหลเหมือนเมื่อยามก่อนนั่นบ่กึดว่าอันสันใดส่วนอามาตย์เก้าผู้เกยต่างใจเป็นเสนาในกับตัวแห่งเจ้า ก็มาไขสารขาบนบก้มเก้ายออันจุลีบอกจี้ ว่าข้าศึกหลายเกิดมาที่นี่เป็นของน้องเจ้าลาจาถึงวันผูกเจ้าจะเข้ามาหาเอาตัวพญาเจ้าไปคำคา พวกเสนาเฮาเขาก็หนีหน้าไปเป็นเสนาแห่งน้องบ่มีภายในคนใดจ่วยป้องมาเป็นพวกเจ้าเฮาเอง พอเต้าตัวน้องเอาเงินคำเต่งไผ่บ่พอเล้งตังเฮาสักผู้ ส่วนโพธิสัตว์คนคิงปอลู่ว่าตายแล้วกูทานี่แล้วเอาเงินคำปั่นผู้ก่าวจี้ตังไผ่เฝ้าในโหงเต้าก่อสั่งพ่อหมู่ห้องในโขงกันตาวันลงลับไปเหลี่ยมนา เจ้าเข้าไปหากู้แป้งซ่อนผ้านางเกสินีน้องหัก เต้าสั่งอำลาเตวีกูพักไขบอกแจงตามมีว่าวันพุกนี้กูปีจักหนี ออกจากปุรีลาหนีจากเจ้าจักเอาตนตัวปีไปหมนเศร้าอยู่กลางดงเล้าเถื่อนลาย กะตัวหม่อนคาเดียวเองพอเต้าตนน้องหากมาทำเข็นผู้กรรมทำเว้นมาปางเมื่ออัน จักยุทธกรรมชีวิตฮือสั้นอย่างพาองค์คำปีนี้ตัวข้านี่เหยขอไปหลีกลี่หนีพ้นจากอันจีวังบ่ใจใครละแม่ดวงบุพังย้อนข้านระวังข้าเศึกน้องนาพี่ขอลาหนีจากนายน้องนาเมื่อกลางคืนเย็นเตียงใจ ตั๋วข้านี่เหยขอลาจากค่ายไปตุกอยากพายตนเดียว จะเข้าป่าไม้เถื่อนกว้างดงเขียวจักไปตนเดียวตุกฮ้อนคอนไม้ เตี้ยงหิวอาหารการอันเลี้ยงไส้อยู่คนเดียวปีไทย ปีจักได้กินหัวมันลูกไม้เลี้ยงขับใส่ไปพาง ข้าขอสั่งน้องแม่จีจุ่มพางฮือตัวองค์นางเก็บจำใส่ใส่ว่านางเหยนางแม่คำปับไต้แก้วเกสีนี้เปื่อนปอง จุงฮือฮักษาสองหาปีน้องอันเป็นลูกเต้าเฮาหาขอฮือน้องฮักระวังฮักษาอย่าจาว่าตาแข็งแรงปากกาตั้งแต่นี่เฮยสืบเลยไปหน้าฮือจาว่าตามวนเพาะกันปากจะสั่งฮือเจ้าก็เยาะเป็นกำมวนเข้าหูคนเจ้าก้อยลำปิดคิดฮักษาตนฮือเจ้าแยงยุนหมู่คนใจกาฮือก้อยฮับขานเจ้าข้านายข้าฮือแปงว่าตาอย่ายังก้อยปากจะถามตามกำแม่ห้างก้อยกึดห่ำสร้างตั้งครัวก้อยอยู่ตามน้ำทำไปตามตัวอย่านับเมามัวเหมือนผัวอยู่บ้าน เวียการงานสั่งฮือก้อยห่ำสร้างฮือตัวอ้วนนางก้อยหูอันหนึ่งตัวหญิงอย่าขี้ลบจู้เปื้อนจักเหล่าอูจงจังอันหนึ่งน้องฮักอย่ามักของสั่งฮือก้อยระวังหูยังพ่อมเสียง ถ้ากินมาขุนอย่าลืมมาเกี้ยงอย่านับฟันเฟือนฟังลำการจักกินสั่งก้อยลืนก้อยย่ำอย่านับว่าอันกืนลืนก้อยอยู่ก่อนเตอะแม่แพ้ปันผืนยามเมื่อกลางคืนปีจักต้องเต้า ก้อยอยู่ฮักษาสองห้าลูกเต้าในหอมนเตียนตีนี้ก้อยอยู่ก่อนเนอแม่ฟันดัมมี่ปีจักผากเจ้าหนีลาก้อยอยู่ก่อนเตอะเจ้าเปื้อนควันตาฮือมีตีค้าอายุเตียงมันปีจักภาคตัวแม่ฟองนำดันพ่อกำเวนทำหลวงลำตัวปี้นี่เหยบ่มีบัวจ้ำบ่แหนงไหนเจ้าหนีไปก็อยู่เตอน้องล้อมแปงใส่ใจ ปีจักได้ไปหนีไก่จากเจ้าตั้งแต่นี่เหยบ่หันน้องเน่ามาแฝงเตรียมเงาปีเจือ บ่ได้เฟื่อแฝงเตรียมแยงซ่อนเนื้อกับตัวแม่เสือสีอ่อนตั้งแต่วันนี้บ่หันแถมสอง บ่ได้เฮียงนอนจูวันใจใจจักเอาดาวเดือน สองต่างแค่ไต้ทุกวันยามบ่ยังก็อยู่เตอเนองัวควายมาจ้างข้าขอผาคางลาไป ส่วนนางนัดน้องเมียแปงเตรียมใจเกสีนี้ในฝั่งไข่บอกเจ้า ยกหาทาฝ่ามือน้อมเก้ากับสามีแปงกูหัก ว่าเหนือหัวเหยอย่าไปพูดนักเป็นกรรมเก่าอ้างจะทรง ตั๋วข้าน้องนี้ขอไปต๋ามตนเข้าป่าเล่าดงกับองค์กูสร้าง ข้าจักละเสียหอเฮือนและบ้านตั้งฝูงวงวานเผาเจือข้าจักไปแฝงเตรียมแยงซ่อนเนื้อเป็นเปื่อนเจ้าเป้าปิงเจ้าป้อยจักละขวางคาหันจริงหนีลาอ้วนยิงข้าไว้ยังบ้านน้องเตี้ยงจักตายบ่มีกูสร้างมาแฝงเตรียมเงาซ่อนเนื้อจักเอาภายในเหมือนเจ้าปีเจื้อก็หาบ่ได้เหมือนใจมาละข้านี้เตียงแดนจักตายขอตามตัวใจเตรียมแฝงกูสร้างขอยาบันลาน้องไทยข้าขอไปส่งกับองค์เต้าไทยเป็นเปื่อนเจ้าดงลีสมภามีเต้าเก่าถอยวาจีกับเกสีนี้เมียแปงหนองเนาว่านางเฮยนางแม่เกยเป็นเจ้าอยู่ยังเมืองหนองไทยนางกึดดังลือจะเข้าป่าไม้เตียวต้องพายดงไผ่ซ้ำแดดฮอนไห้เตียงอิดหิวใจนางปล่อยจักไปดังลือจักใดนางเกยวีหัวแย่เงาแว่นไต้เกยสุกใจบานเลิศลำเกยขี่โยยานบ่ได้ย่ำน้ำบ่มีแดดตองตัวนางเจ้าน้องฮักปล่อยจักไปผ่านต้องพายเดินตั้งตัวปีหรือใดซ้ำเป็นแห่หินเจ็บตีนแสบไหมเมื่อคืนดอยจันมนจริงปีบ่อในแนงแข่งจากและทิ้งจุหลอกเจ้ากลัวไปส่วนตัวปีนี้หากหักเหลือใจข้ากลัวในไปตุกยากต่ำไตจะกินแดงใจดวงไทยใจใจเป็นสันใดไปบ่ฮู้นายเกยตาจันน้ำมันซ่อนกู้เน็บดอกซอยมาลานางเกยปัดตุ้มผ้าเสื้อกาสาอยู่เมืองปาลาสุกบานหยันยองนางกึดดังลือจักลาจากห้องหนีตัวจอมปีไทยจักใดเอาตัวไปนอนเข็ดไม้ปอมแฝกยาคมคากันเดิกเตียงฟ้ามืดนาจนตาฝูงสัตว์นานาเตียวมาห้องกองดังตัวโคงในดงเขตห้องฝูงกวางทลายแห่จ้างเตียวสะสนในดงตาตั้งเสือโคงอาจอ้างเสียงยาวเฮาเล็งพอฟ้าหมอกฟ้าเหมยขาวหมอกซ้อนดาวตกหำย่อยนาเจ้าจักมองใจดวงไทยเป็นบ้าปางข้าวขาทานั้นจักเป็นตุกใจพระไทยยิ่งล่ำขอน้องอย่าอ้างไปเนอฝูงสัตว์เนื้อให้ปะเลอะปะเตอเจ้าอย่าไปเนื้อตีแปงหนองลาเตียงจักกลัวมองมัวดำมนเศร้าเพราะบ่เคยทนจวบปบจักได้ยินเสียงสำเนียงหมูนกอันห้องหำเล่นไปมาหมูนกเก้าจ้างนกขวากนกขวา เขาจ้างบินมาเมื่อเด็กเตียงลา นกเงียกนกแกงอดเถิดกำบ้านกแซวดงอีคอย นกจุกสะลุยเมื่อตาวันค่อยมาห้องส่งกองเสียงดัง นกสีตูดห้องเป็นกู้ต้วยกัน แบวบางนอนหังละเมื่อไกลแจ้ง เจ้าจักได้กลัวเน็ตยัวบ่แห้งมีจักคูแดงทางย้อย มีสัตว์ตั้งหลายมากมายบ่น้อยอย่านับไฟต้อยใกล้กามีตังงูให้เห่าปากสิงสาสอสอดไปมาจ่องอ่างเห่าหอม งูเหลืองตับตาลจ่องอ่างการป้องจ้างหุ่มพกปองหมูเนื้อ สัตว์หลายภาษานานาต่างเจื้ออยู่ต่างป่ากว้างดงดอน จะเข็บตัวให้แมงป่องอยู่ขอนแมงเวาหางงอนอยู่ขอนหลุมไต น้องจะกลัวลับนอนบ่ได้กลัวสัตว์จังไรบนสุข น้องเกยได้สุขปล่อยได้ไปตุกจักอดอยู่ได้สันใดอันตัวน้องจันแม่แก้วสีใสบ่ตัดอะไรผัวหักไว้ได้ ขอไปต้วยผัวเนื้อหัวที่ไว้เข้าในไผ่ป่าไม้ ข้าบอกกัวสั่งตั้งตุกอยากให้บอกกัวแดดไม่ฝนห้ำไปกินลูกไม้ขอไปต้วยกันอยู่ในดงดำกับผัวกูสร้าง ข้าบอกกัวสั่งตั้งสัตว์อาจอ้างเสือคงค้างหำห้องน้องหากไข่หันหมูสัตว์เนื้อพร้อมอันอยู่ขอบคันกลางตั้งบอกกัวยักให้พงพายผีสาง อันห้องอืดค้างบอกกัวบ่ยานน้องคอต้วยตามเจ้าผัวกูข้างเป็นกู้ต้วยตางปีไทยคอยอย่าละยิงเบื้องขาน้องไว้ฮือหมองหม่นเศร้าหาใจกันปีเจ้าละข้าเตียงจักตายบ่นาเสียดายชีวิตแห่งข้า จักแขวนข้อตายจักอายนำหน้ากลัวคนอื่นมาปากตักตัวข้านี่เฮยเป็นยิงกึดนักบ่แหนงในนาองค์คำการสุขและตุกขอไว้ต้วยกันน้องบ่ตัดบันทิ้งละไว้ได้ เต็มว่าองค์คำตุกยากตำไต้ขอแฝงตัวไปห่วมเนื้อบ่หักของสั่งเงินคำสักเจื้อน้องหักแต่เจ้าผัวดีการเป็นแม่ห้างตุกใจดีหลี เต็มครอบครัวมีตุกใจหลายข้อยิ่งบ่มีผัวเขาจ้างว่าย่อเป็นกำสงปัจจัย ยิ่งบ่มีผัวป่อใจดูให้เป็นห้างไม้เขาจ้างดูแควนบ่มีผัวฮักเขาบ่เก่งแหน บ่มีกูแป้งตุกใจเหงาใบข้าคอต้อยผัวเนื้อหัวที่ไว้บ่ฮือไกกากาดว่างจาติคนยิงกันผัวละห้างบ่มีกูข้างนอนได้เขาจ้างว่าให้ปุ่นเพิดไอลายมาปุ่นดีอายมนุษย์ลุ่มไตฝูงหมู่ใจดีเขาบ่มีมาใกล้มีแต่จุมใจพวกให้ มาจากอุพิทลิสัตใต้มาจากฝูอูจูได้ จักหยอกเยาะพูดเล่นสูญหายมาปุ่นดีอายมากมายบ่น้อย แต่มีผู้ใจนั่งยายเป็นถ้อยสิบสาวคนแวดล้อมก็บ่เต้าผัวเจ้าบัวการก้อมบ่เต้ากูทองหัวที ยิงลางพองนั่นจาสุนาขีเมื่อผัวเป็นดีเอาสังก็ได้เมื่อผัวตุกจนตุกยากต่ำไต้มาตัดบรรลัยทิ้งละแม่ยิงใจลายบ่ทราบภาวะผัวตกต่ำไตดูแควน ยิงขี่ลบจู้หากบ่มีแก่นบันจ้างดูแควนเมื่อผัวอยากกันตัวข้านี่เฮยบ่คิดดังอันขอแฝงเตรียมตันบ่ละขอเป็นยิ่งดีมีทรัพย์ภาวะบ่หักนอกใส่ใจทรงผัวเข้าป่าไม้ขอไปตามตนบ่ฮือภาคองค์ผัวแป้งกูเฝ้า ปุริสยิงเมียดีแต่เงาขอตามตัวองค์นอเต้า ส่วนโพธิสัตว์สมภามิเต้าก็จะฝูอูเตวีว่าสองหนอฮักจักปาเอาหนีเข้าสู่ดงลีปูดอยไต่เต้าก็สั่งเวทใจกุมารสองเจ้าจักเตียวต่างไปบ่แปร กำพองเป็นเด็กบ่หู้ใหญ่แต่กัวเจ้าลูกน้อยหิวตางสองเจ้าลูกฮักบ่เคยตกผ่านกัวสองกุมารเววนโศกตองเฮาละปุตตาไว้ในตีห้องหอมนเตียนตีนี้ส่วนเฮาตั้งสองไปทรงหลีกลี่ละลูกไว้นี่ดีกาส่วนนางนัดน้องตอบถ้อยไข่จา ว่าสองเฮาหาบ่ละไว้ใดจักเอาต้วยตามบ่ฮือโศกไม่เข้าสู่ดงไผ่ป่าไม้ส่วนองค์ข้าสัตว์สามสี่เต้าไทยก็เร็วหลีบใดดาครัวเอาผ้าต้องตุ้มสบายเขียนหัว สอดาครัวหลีบเลี้ยวใจใจของเกี้ยวของกินตีกวนเลี้ยงไส้ซอหาเร็วไว้บ่จ้า ปาสังมังสากีลาป่าห้า ก็ดาใส่หันถงป้าปูยาของใจใส่ไว้ไหลคาเก็บเอามาแก้วแหวนแห่งเจ้า เอาสาใบยิบเป็นธงไต่เข้าการเร็วไว้รีบร้อน ขัวนุ่งขัวธงเอาใส่ธงพร้อมเร็วรีบใดทันทียามเด็กเตียงฟ้าก็ปากันหนี ออกจากกิลีรีบเร็วไต่เต้า ส่วนสองข้าสัตว์ก็อุ้มลูกเต้าสองกุมารลูกเต้า น้ำตาตกกัดอกเยาวๆมาคัดไต่เข้าแอวองค์มืออุ้มลูกน้อยบาสาไปถงแล้วรีบลาลงออกคุ้มต้องพาย ส่วนโพธิสัตว์ก็อุ้มลูกอ้ายหนีลาไปอย่างง่ายฮือใจ Sai Lon ออกแดนเขตค่ายส่วนนางหนอเนาเตวีอุ้มใจยาทัดผู้น้องลาหนีออกโดยสามียามเด็กเตียงลาหมู่คนตั้งหลายลับนอนจุนาเยะเหมือนขาปาต่างค่าย ทาลิเป็ดเปียงดังคนตุกให้อันเตียวต้องพายส้นเซ โวยตุกเจนแต้หนอเนา ตกเว ตกกลางมาเซเซสนต่ำไต ส่วนสองขสัตว์ก็ห้องหำให้แล่นส่วนเสผักยาย ว่าโอยตุกขังสั่งมาดูให้ยามเมื่ออันหนีลาสองเจ้าเจียงไทยมือไฟน้ำตาเดินตามมากาสองขาต้องเต้ากันเทิงประตูเวียงใจแห่งเจ้าก็เกณฑ์คนเดิมอยู่เก้า ส่วนโพธิสัตว์ก็หยุดยังเย้าก็ห้องเหียกเอินในตวนว่าลุงพวกหั่งหักษายังการเฝ้าป่าตูตวนเฮารออยู่นี่ ขอไขประตูฮื้อเฮายำอีย้อนการเฮามีรีบร้อนส่วนนายประตูได้ยินเสียงห้องหูจักเสียงเจ้าลาจาก็ฟังหีบลูกมาขาบหัตถาอาภิวันตาไวสาบาทเจ้า ว่าองค์เหนือหัวจักเลยหลีบเต้าไปตังใดมืดนักส่วนโพธิสัตว์ก็ไขปากตักไขบอกฮือในตวนว่าในวันนี้เฮาได้ถึงผ่าน จักได้เดินตั้งไปกลางป่าหญ้าพอสัตว์ทะลุเขาจักมาฆ่าเอาเมืองปาลาตีนี่ว่าตัวแห่งเฮาจักไปหลีกลี่บ่กวนอยู่นี่ก่อเว้น ว่าเต้าตนน้องหากมาตำเข็นผู้กรรมทำเว้นมาปางก่อนกี้เฮาจักละหนีภาคลาเสียนี้เข้าดงลีป่าไม้ ตั้งวันนี่นาขอลาสังไว้ตั้งฝูงพวกเฝ้าตัวหลังตั้งแต่วันนี้จากภาคเสียกันเมื่อกลางคืนดำภาคกันต้องเต้า หักษาประตูเตอเนอปอเท่าอดใจบันเตาตุกให้ฮืออยู่หักษาตัวลาจุกให้คือมันต้องพายเตี้ยวใจ เมื่อคำหับไว้แจ้งมาฮือไข่อดสาเตียวใจเมื่อเด็กจวดลา ฮือถูกจับใจเจ้าตนไม่มามาดังพาลาตีนี้ ปออดใจแข็งปากแห้งเก่าจี้อย่านับอยู่อันนอนได้ กันเซิกหลวงล่ำเข้ามาหลวงลายส่วนเจ้าปู่นายจักตายเปื่อนคาหักษาประตูพอดูจุนาทำตามอาญาตันใจ กันคนได้ดีตันจักเอาไว้อยู่ตีไกลในมือเอาใจใส่แต้มันฮือยุบถืออดใจตั้งมือเจ้าตนไม่นา ฮือบุญหักษาติคาจุนาหักษาตัวลาตีนี้ ส่วนนายประตูก็ไข่เกาจี้เจ้าสอนสั่งฮือตนฟังเท่าปู่ก็ฮับว่าโอยตุกขังมีน้ำตาปังย่อยลงอาบนา ว่าเจ้าหัวใจพระองค์เจ้าข้าจักใดไกกาไงลำบ่ได้หันตัวองค์คำแถมซ้ำบ่เหมือนก่อนอันย่ำอ่อน จักละปู่ไว้ฮือใดงอมองน้ำตาปังน้องบ่หายเหือดแห้ง เป็นวิบากสั่งมาทำเสยแซงได้ภาคลอมแปงนอไทย เจ้าป้อเหนือหัวมาละข้าไว้ฮือตุกโศกไม่ตนเดียว เจ้าหน่อเนื้อหนีเข้าดงเขียวละปู่คนเดียวหั่งเหืออยู่เฝ้า ตั้งแต่นี่เฮยบ่หันหน้าเจ้ายอดคนเฮาหนอไทย บ่มีไผใดคนใดมาใจสอนสั่งฮือกำดี เจ้าองค์ขินข้อสี่คนจักหนีฮือสวัสดีจุงมีแก่เจ้า ตั้งพระลิยาปุตตาลูกเต้าฮือวุฒิจำเริญองค์ ส่วนเจ้าปูนั่นไข่ปะตุโคงนอพุทธวงศ์ก็รีบต้องเต้า บาซาไปทงแอวคัดไต่เข้าพระองค์เฮาตำก้อย มือจูงแขนนางอุ้มเอาลูกน้อยปากันต้องเตาย่ำเย็น เข้าสู่ป่าไม้ดงไผ่ผีเข็นเมื่อกลางคืนเย็นหลีบเลี้ยวไผ่ดัน เข้าไปลอดเถิงตึงแดนเขตหันเถิงน้ำนาตีแม่เลิก ส่วนโพธิสัตว์ก็ไปยังตึกหยุดอยู่หันกับนาง ขอวังความบทยาวหยันกว้าง จักไข่บอกตังเมื่อปลายลุ้นก่อนแลนายเฮย